สวัสดีนะครับ นี่จะเป็น part สุดท้ายนะ ผมจะลองมาเล่นแบบคนดู ฮะ ชัตเตอร์2ยังไงวะ อะไรวะ มันทำยังไงอะเล่นยังไงวะ มันเสือกบอกว่าเป็นชัตเตอร์2นะครับ โอ้ นี่คืออะไรอะ วัด เราต้องยิงมันใช่ไหม ใจเย็นดิ ไปไหน โอ้โห แพรรี่ยังไงวะ โอ้มีแบบนี้ด้วย เล่นยังไงวะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ ยิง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  มันเล่นยากกว่าไอ้เหี้ย นี่ สรุปแล้วมันต้องเล่นแบบนี้เหรอวะ กูก็งงอ่ะ เนี่ย มันก็บอกว่าฟัตเตอร์3นะครับ เดี๋ยวนะลองตามน้ำไปก่อนนะ ลองตามน้ำไปก่อนดิ ผมว่าถ้าตายอีกรอบนึงนี่ ถ้าตายอีกรอบนึงนี่คือตายเลยอ่ะ ผมว่านะ ถ้าตายอีกรอบนึงนี่น่าจะจบเลยแหละ แป๊บหนึ่ง ผมเข้าใจแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไง ถึงเราฆ่าสัตว์ประหลาดไปมันก็ไปต่อด่านใหม่อยู่แล้วนะครับ ผมจะตัดไปคนที่2ไงนะ วันนี้มาเล่นแค่ร่างคนพอนะ อุลตร้าแมนช่างมันก็แล้วกัน ไม่เล่นแล้ว <laughs> โอเค ยังไม่ตายอีกเหรอวะ ผมเปลี่ยนตัวบ้างนะครับ ผมเปลี่ยนตัวบ้าง น่าจะเหมือนกันหมดครับ อันนี้คืออะไรวะ ฮู้ จะรู้ได้ยังไงว่ามันอยู่ทางไหนวะ มันอยู่ทางไหนจะรู้ได้ไงวะ กูวิ่งมั่วละ วิ่งมั่วละ เฮ้ย นั่นไงนั่นไงนั่นไง อย่าปีนใส่กกไม้ดิ แพรรี่ น่าจะเหมือนเดิมเนาะ ผมอยากดูฉากว่ะอยากเห็นฉากมันเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันมีหลายฉากมากนะครับอยากเห็นอยากเห็นแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง สต็อปไปก่อน ร้องดังด้วย โอเคอันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วกันนะครับ รู้สึกว่ามันยาวๆ เลโตโต เฮ้ย ก็ไม่ได้อยู่ดีวะ ในป่าอีกแล้วเหรอ คล้ายๆกันเลยเนาะ เฮ้ย ไอหมอนี่มาไงวะ ไอ้นี่มันมายังไงวะ โอเคโอเคช่างแม่ง ด่านมันเหมือนกันนะครับ ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกูเล่นมา chapter 7แล้วนะเนี่ย อันนี้ก็เคยสู้แล้ว ยังไงก็อยากเจอทุกด่านเลยเว้ย ยังไงก็จะ ดูแม่งทุกด่านเลยนะว่าเป็นยังไงอะ ด่านเมื่อกี้นี่ก็ไม่มีอะไรครับ กลับไปเจอกับไอ้ดาร์กนั่นเหมือนเดิมอะฆ่ามันตายก็มาโหด่านนี้นะครับไม่มีอะไรเยอะ ขี้เกียจนะครับ ช่างแม่งมัน ตัดต่อเยอะกูขี้เกียจ อุ้ย ที่ไหนวะเนี่ย มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ มาแต่เสียง ไปทางนี้ เอา อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอา สวัสดีสัตว์ประหลาดคุง ไปไหนวะ เห็นพี่หรือไม่ โอ้ย แฮร์รี่ ย่อ แฮร์รี่ขึ้นบนดิเฮ้ย โอเค กลับมาแปลงร่าง มันด่านมันไม่ซ้ำกันนะด่านมันไม่ซ้ำกัน ถึงจะมีบางด่านที่มันย้อมแมวบ้างก็ตามทีนะครับ <laughs> ย้อมแมว เฮ้ย น่าสนใจนะ มันไม่ซ้ำกันว่ะ เดี๋ยวได้ผมขอเล่นไปอีกสักพักแล้วกัน อยากเห็นหลายๆด่านนะครับ เป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย โอเค ผมจะฆ่ามันแล้วก็ตัดเหมือนเดิม มีอีกหนึ่งอย่างที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ นั่นคือนี่เว้ย นั่นคือนี่นะ ไม่ต้องได้ดิ ยานพระเอกมาช่วยเราครับ ปกติแล้วธรรมดา จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เอาพระเอกก็มาอยู่ดี โอเค ช่างแม่งเถอะ <laughs> ดาร์กเบฟิโตนี่เร็วทันใจนะ เร็วทันใจหน่อยเพื่อน คือมันตีเราแบบไปยังไงครับ โอเค ไอ้ด่านนี้จะเป็นยังไง ของเบฟิโต อะไรมีเสียงฟักส้มนะครับ ฟักส้ม ขออภัย รำคาญมากหนวกหูนิดนึง เป็นด่านแบบนี้เหรอ ไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มาจากไหนนะครับ เฮ้ยอยู่นี่นี่ มันบอกว่าตรงนี้เนี่ย เราจะเล่นตัวละครไหนมันก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเรา มันมีสองตัวละครใช่ไหม ใช่ เราจะเล่นตัวไหนมันก็เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องคิดมาก ผมเล่นร่างสีฟ้าก็แล้วกัน ย่อ ก็ฟักแรงแรงแม่งสับ ฟักส้มแต่ละทีแม่ง เขียงแทบพัง เขียงเป็นรอยหมด คนบ้านนี้ เท่านี้ก็ใครหายข้อสงสัยนะ ผมไปดูคนอื่นทำไมมันมีหลายด่านจังนะครับ เขาเล่นแบบคน จะแบบคนก็แบบอุลตร้าแมนมันก็จะนับด่านไปเรื่อยๆนะครับ นับไปเรื่อยๆจนกว่าจะเล่นจบอ่ะ มันมีบางด่านที่มันซ้ำกันนะครับ ผมก็ตัดมาดาร์คชากี้เลยนะ เพื่อความเร็ว ไม่ใช่อะไร นี่ก็เสียเวลา มีตัวเก่ามา create ด้วยแม่ง เอาหันตูดให้ดมสักครั้งหนึ่ง บางด่านก็อันด่านเก่าแม่งเอาด่านแรกมาซ้ำด่านเก่าคืออะไร กูยังงงแม่งเฮีย มาดูกันว่าไอ้ด่านดาร์คชากี้เป็นยังไง โอ้ยด่านซาปลาผักพัง เอ้า อยู่ไหนวะ นี่เฮียเอ้ย มึงทำอะไรกูกี้เนี่ย ตัวอะไรวะ มึงอีกแล้วเหรอ เฮ้ยดิอย่า เอาจริงๆมันไม่ได้ยากอะไรนะ ยิงสัตว์ประหลาดแล้วมันยิงพลังมาแล้วก็ป้องกันนะ <laughs> ก็จบ กระทุนหมามาก ให้ผมเดาค่าไอ้หมอเนี่ยจบ ก็ตัดไปหาดาร์คซากี้อีกนะครับ โอเคเราตัดไปดาร์คซากี้ตอนนี้ดาร์คซากี้มันตายแล้วกันนะ สู้ตัวเก่าแล้วนะครับ ตัวเก่าอยู่นี่แหละ โอเคมันใกล้ตายแล้ว ใกล้ตายแล้วดาร์คซากี้ ดาร์กกะลี โอเค น่าจะจบเลยมั้ง เล่นไปทั้งหมด 48 ด่านนะครับ มันยาวนะครับ อันนี้จริง เราไม่ควรเล่นแบบนี้หรอกนะ เราควรฆ่าให้มันตายๆจบๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลาแม่งปล่อยให้ตัวเองตายแล้วมาไล่ฆ่าปีศาจอย่างเงี้ย ไม่ต้องทำหรอกแบบนี้ ทางที่ดีเราควรจะ เล่นเลยนะครับ เล่นเลย ฆ่าปีศาจผ่านด่านไปเลยครับ มาหาพี่ยูสักหน่อย นี่จะเป็นภาคสุดท้ายแล้วนะครับ ผมจะเล่นนะ อย่างน้อยเราก็มาหาพี่ยูหน่อยนะ สักหน่อย สักเล็กน้อย โหมดการฝึก
教官の平木しおりでもスリートレーニングプログラム始め。
มาแล้วมาแล้ว เอ้ากูทำอะไรอ่ะ ไม่ใช่ปัญญาอ่อนแล้วเฮีย เอ้ากูกด X ทำไม ขออภัยนี่ความโง่ล้วนความโง่ล้วนๆเลยนะครับ โอ้ย
トレーニングプログラム始め。
ยิง
頭上がってる。
หุยหุย เฮ้อ
ダンス把握しろ。はい、そこまで。
はい。こちら顧問。
トレーニングプログラム始め。
กระโดดยิงก็ได้วะ โอ้โห โคตรเท่สัตว์ มันกดจบยังไงวะ อะไรน่ะ โอ้ยหันยากเว้ย ว้า พอได้ยังอ่ะ
はい。こちら顧問。
トレーニングプログラム始め。
กูบอกว่ากูจะพอ เหมือนมันจะมีหลายโหมดฝึกเลยนะครับ กดไม่เป็น รูปแบบที่2คืออะไร
こちら顧問。はい。
トレーニングプログラム始め。
กระโดดไอ้นี่ก็ได้เหรอ ที่ไหนวะเนี่ย ไปแล้ว ปืนนี้ไม่น่า work ว่ะ ต้องปืนกล
しっかりね。肩上がりすぎ。しっかりね。
ไอ้เหี้ยแม่งเร็วมาก
上がりすぎ。はい、そこまで。
อ๋อต้องกดอย่างนี้แม่งเอ้ยโง่งานนี่สัส โอ้ ขันหาพ่อง จะจบแล้วก็ไม่จบแม่ง ดูขันทำเหี้ยอะไร กูได้เหรอเนี่ย เมื่อกี้นี่ถือว่าได้แล้วไม่ใช่เหรอวะ เร็วกว่าเดิมด้วย โอเคกูได้แล้วครั้งหนึ่งโอเคเลิก เยี่ยมก็ยากเกินบางที ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเกม Ultraman Nexus จบบริบูรณ์ ผมก็เล่นอะไรก็นี่แหละนะครับ ยาวจริงยาวจริง เยอะมากด้วย โอเคจบแล้วนะครับ ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ